ผู้ใดนอเว้า
ก้อยเห็ดอันก้อนทองพี่น้อง
ก้อยเห็ดก้อนทอง
ก้อยเห็ดก้อนทอง
ก่อนผู้ใดนอเว้า
ตำบักหุ่ง
ผู้ใดนอเว้าเมื่อวาน
แล้วก็หมาก
เสีย เสียว่า
หมากพริกพวน
เสียใจปลายผู้เดียว ผู้นั้นเขาบ่เสียอยู่คน
อันนี้มันหยัง
อันนี้อัน
ลวกกับแจ่ว
ลวกกับตำบักหุ่ง
ลวกกับตำบักหุ่ง
อันก้อนคาบ อันนี้ก้อนดำบาดนี่ อันนี้ทองดำบาดนี่
ลวกเห็ดก้อน ก้อนทอง
เพราะว่าเราลอกคราบแล้ว
ตะกี้สีทองทอง บาดนี้ออกมาเป็นสีนี่ กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง อ่ะ ซิมกัน
ซิมมันหน่อยจ้ะ ซิมมันน่ะ
มันคือตับหมูตับงัวเนาะ
ตั้งแต่ข้าวคั่วก็บ่เห็น
ข้าวคั่วบ่มีบ่ เฮ้ย ข้าวคั่ว
แรงน้ำแรงแซ่บ
นั่นล่ะ
มันบ่แซ่บบ่
ให้มันเป็นน้ำว่า
อุ้ย
อร่อยเด้อ
ก็
แซ่บเนาะอย่างผมเนาะ คือตับ แรงซ้ำมาตับอร่อย
ผัก นี่เลยผมว่าผัก
อันนี้ผักอัน ผักติ้วมอนเนาะ ยายกุ้งเราว่าแซ่บ เรามักกับข้าวแบบนี้ ปกติเราบ่เคยกินนำหมู่เด้ คันแบบนี้เพิ่นกิน ปกตินี่เพิ่นบ่กินเด้ อยู่เฮียน นี่แสดงว่าเพิ่นมักแล้วนี่ เพิ่นกินแล้วนี่
กินหยัง
กินนี่ เพิ่นกินเบิดเด้นั่น
พูดอันหนึ่งปลากินแน่นั่น
จ้ะ
เอากินนี่
นี่เป็นหยัง
จ้ะ ขอบคุณมาก
เอาแก้วอีก บ่ต้องใส่แก้ว
นี่เด้อข้าว อำ คนหนึ่งไม่ไม่อยู่
ผมพูดหนึ่งให้ไหมกันหนึ่งมื้อหัน ข้าวบ่อืด มันเป็นหยังนี่กู
อันนั้นมันกินมึงอันนั้นมันแซ่บ
มันบ่แซ่บซั่นบ่
ข้าวนึ่งไม่ไม่อยู่
แต่แซ่บเนาะเป็นบา
ก้อย
เห็ดก้อนคำ
เห็ดก้อนคำ เป็นได
แซ่บบ่เนาะ มันจะมาแซ่บบ่เดี๋ยวไม่ต้องเกรงใจ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะ
นี่ เอาผัก อันนี้ผักติ้วมอน
นี่ผักบุ้งแล้วผมลวกไว้
ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักแพว ผักเกษตร ผักกระถิน เอาแค่นี้เนาะ อันนี้ผัก
ติ้วมอน
ผักติ้วมอน
ผู้เหลือตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำบักหุ่งเด้อ
ห่ออัน ห่อก้อยอันเห็ดก้อนทอง แซ่บไปเลยแล้ว
อาจารย์มาเป็นแถวไหนเนี่ย ผมแซ่บอยู่ดิ
แซ่บอ่ะ
เนาะ
น่าแซ่บเนาะ
ใช่ เอาคนบ้ามามักสมเจ้าก็ได้แต่ปากก็แซ่บกว่านี้อีก
เออ ก็ใส่ธรรมดาเนี่ย
กันเนาะก็เรียก สิว่าแนวกูเคยมี
ผิดแนวเดียวแขวบ่มี
นี่ตัวแข็งแข็ง
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บครับเอาคู่ที่มึงถอดตำหุ่งน่ะจิ้มเร็ว ฮะ
เอาผักใส่ไป
ถือปากเนาะ
จิ้มตำหุ่งจิ้มยังไงจิ้มหน่อยจิ้มยังไง
โอ้ยแขวบ่ดีพี่น้องเอ้ย กันแขวดีจังสิคักอยู่ตัว
ลวกปากกู ลวกปาก ลวกปากเต็มปากกัน
เอาไปเดี๋ยวบอกเด้อ กลาง
ตำบักหุ่งแซ่บครับ
เนาะตำหุ่งแซ่บแซ่บ
ฝีมือสอทอ
บ่ใส่บักพริกเด้
บ่ทีมพร้อมนี่แค่จะปากให้กู
เขาว่าน้ำเขาอยู่ที่บ่
เขาอีแรงบ่นี่พี่หนึ่งไอ้ไม้กินพี่
เห็นผมมันเผ็ด
ไม่เขาว่ามันบ่มัก
ไม่รู้กัน
เอ้ยมาเขาบ่ได้กิน
พอดีต้วนกัน
ผมมาโลดว่าใจก็มันกับเห็ดเห็ดบ่มี
มาเล่นซื่อเนาะ
แม่น
อยากมาเล่นน้ำเน่นหน่อยอยู่
ผมไปหาไม่เจ้า ดีใจแหละเย็นมาเด้อครับไปกินเห็ดหลุด
เอาซอสคู่เอาซอสอย่าไป
ย่ำเห็ดออกใจเน้นหน่อยหาขาเลย ย่ำเบิดไปเบิดไปได้ลงตลอดจะไม่หน่อย
ยำกุดกุดดีดี
แม่นดำๆซะแล้วเนาะ
ตับ
อันนั้นบ่แซ่บกว่านี่ดอกมันดำมันเฒ่า
อันนี้ เห็ดก้อนค่ำเห็ดก้อนค่ำเฒ่า อันนี้ เห็ดก้อนค่ำ
นุ่มครับนุ่ม
นี่ตำหุ่งแซ่บเลยค่ะ
ตะกี้ขึ้นเห็นดูบ่คือบ่ค่อย
ตำเมี่ยง
ผักมันตอนซ่อนเนาะ
มาหาพวกแพ้คู่ได้ที่คุณใส่
นี่นี่นี่
พี่คู่แล้วพี่เอา
ผักป่า อันนี้ผักปลูก อันนี้ผักป่า อันนี้ผักแพรว กินกับก้อยเห็ดก้อนทอง
ปวดมา
หนึ่งปลาเลยปลาทูไข่ยังไงมากกระดอกกระเดียด เนาะปลาไข่คือหลายแต่ เบิดเลยแม่มีแต่ไข่
ลาดปลาแก้ว
บ่
เอาซีมเบิ่งได้นี่ซีมนี่ไปแล้วนี่
คู่นี่แล้วนี่เห็นบ่นี่
นี่แล้วนี่นี่
อืม
เก็บมาธรรมชาติเป็นสมุนไพร แต่พวกแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
เป็นยาพร้อม
เป็นยา
มันดองยังก่อน
ดอกยังเงี้ยกุ้งคือวันดอกเอื้อง
ยุ่ง
ดอกเอื้อง
เพิ่นอย่าลืมบาด
แม่ยุ่ง
บอก
หางนกยูง
ผักปลาเนาะ กินได้เห็นบ่
อืม
กินได้แท้บ่
แซ่บ
อย่างนี้เป็นสัตว์ของเป็นแบบ
น้องมึง เอากับนี่บาดหอม
อืม หอมเนาะ
หอม
อืม หอมพี่น้อง บ่เบียแท้ตัว
บอ
ไง มันจะยังไม่เบียร์
อัน
หลายแต่คืองาม
เขาเรียกก็จุพวกจุกเสียดนี่ยังก็กระหาย
อืมเป็นท้อง
เป็น
อืมมันหอมยาท้องพี่น้อง
ดองท้องให้ดูเขาแล้ว
เนาะ
คือหอดผักหมองเนาะ
อืม
นำก่อนมือเลย
เราต้องกินมากินพอ ต้องหมอง
ผู้ใดก็หิวข้าว
อืม
เอาไปถึงเขาว่านำก่อนมือ
มันเจียวมูมากเนาะ
ที่แรกอ่ะ บากินข้าวแต่ก่อนยังไปเพิ่นมีตั้งแต่บ่หิวบ่หิวซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นไง
เฮา
บัดนี้เป็นจังไดติ
เฮาเลยกินข้าวบัดเพิ่นก็ ตัวบัด อืม แซ่บพี่น้อง เอาเฝ้าอิ่มเด้อบ่ทันได้เตียงสิอิ่มเด้อ
แม่น
อืม เอาแบบอิ่ม
กินเผ็ดก็พอ
อืม
เดี๋ยว
นึกว่าบอกมันเรียนได้กินเผ็ด
อืม
อัน ปลาห่วยด้วยปลาแก้วที่แสบเนี่ยพวกกิน
อืม
หูก็หูบ่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นเละๆผมหนึ่งเทื่อแรกไข่บ่สุกผมเลยหนึ่งใหม่
อืม
โอ้ตัวเต่าเร็วตัวใหญ่ไว้
ตัวใหญ่เด้ออย่ายอมเด้อ
ตัวใหญ่เร็วอย่าไปยอมไว้
ยอมแท้
ตัวไปคักๆเลย
เฮ็ดขอนคำพี่น้อง
เมื่อไหร่ที่ได้กิน
หืม
เมื่อไหร่ที่ได้กิน
มื้อใด
เมื่อมากกับไม่ใหญ่
แกง
แกง
อืม พยายามมาแกงกับนี่ได้แซ่บ
แกงน้ำเต็มหม้อ
แกงกระแสมันเห็นหลาย
อืมมันเห็นอะไรมันเห็นร่วมมิตร
น้ำเต็มหม้อคือได้หลาย
คนหลาย
โอ้
ควบคุมเฮาคนหลายหลายเนาะ
อืมมันดีเนาะ
อืม กินร่วมกันแบบเป็นสิบพุ่นเด้แรง
โหแซ่บแต่หลายคน
อืม
ปานตำบักหุ่งตอนประเดี๋ยวเลยจ้ะ
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่
มา มึงกลางหรือกู
บแซ่บพี่น้องอาหารป่า
มึงกลางกลางอะไร
โอ้คำความว่าตายแล้วกูเซย
เอาไอ้แรงหรือบ่กินน้ำเฮาเนาะ
กูจะอิ่มง่ายเนอะ
ไปซ้ำ เราไปใส่แล้วไอ้แรง
กูจะอิ่มง่ายแล้วกูจะมือทำ
อันนี้เป็นปานตับพี่น้องคือตับ แซ่บ
สดเร็วสด
เอาเมื่อเด้อ เอาเด้อ
เอาไปเฒ่ามันแซ่บไปอยู่ มันแซ่บแซ่บอะ ดอกเถามันแม่
เอาปลามาห้อยบ่
เออ เฮ็ดบ่นัว เฮ็ดบ่ อันนี้คือกัน กู้มันแซ่บอยู่บ่ ก้อยมันเฮ็ดเป็นบ่ มันว่ามันคือลาบ คือลาบ คือก้อยกุ้ง คือลาบงัว ลาบควายไปเลย
อันนี้เฮ็ดใส่ปากเจ้า
อันนี้เป็นน้ำของมันนี่ แล้วเราอยากคู่ก็แซ่บ
บ่เดี๋ยวไปเอาน้ำเนาะ แต่เขาแซ่บเองเป็นหยัง
อยากคู่ก็แซ่บ
แซ่บ
ตัวใหญ่ได้จะเป็นส่วนก็คู่เดียว เฮ็ดอันนี้เป็นยาท้อง
ก้อยเห็ดก่อน ก้อยเห็ดก่อนดอง เอาเจ้าคือเจ้า น้ำมันไหม นี่แกงดี แกะไป
โอ้ บ่
แค่คนดูแซ่บยังตัว
มาอย่างไว้ บ่อ่ำไว้ อ่ำเดียวง่ายๆ
สิใจอ่อน
ไว้ มึกแตงบ่หรือมึกหยังซื้อมันคู่
อะโวคาโด
แซ่บ
จังเหลียวบ่เคย เขาจะเคยกินนะ
เป็นไง คุณค่าทางโภชนาการสูงเด้อ
ปุยปุย
ปุยปุย
แตงไทยบ่
จ้า เบิ่งเด้อ สิกินกับบักพริกเป็นหน่วยเลยได้อบ้านดำ เอาบักพริกเป็นหน่วยเลยได้อบ้าน
จังว่ากูคู่แซ่บกูบ่เฮ็ดเป็นบ่บ่
แซ่บบ่อยู่กง เอาที่นี่ ใส่บักพริกเข้าไปนี่จวดเลย
ผักเอาเมือหมดเด้อ